สามตัวแม่วงการเพลง
ฝน ธนสุนธร หลิว อาจารียาและเจเน็ต เขียว
สามคนนี้มารวมกันได้ยังไงคะเนี่ย
ความสวยใกล้เคียงกัน
ใช่ใช่
แล้วเราเป็นคนชอบกินพี่เขาเป็นคนชอบทำเราก็เลยไปฝากท้องบ่อย
ตอนนี้เขาเป็นเสือกินฟรีค่ะ
ถามสามสาวเรื่องหัวใจดีกว่าเป็นไงบ้างหัวใจเป็นไงบ้าง
เลย
อย่าว่าแต่ไม่มีใครรู้เลยเราก็ยังไม่รู้เลย
ตัวเองก็ใช่ย่อย
ตัวเองอะไร แฟนเขียวอยู่ในโอวาทตลอดไม่เคยทะเลาะกันเลยซักผ้าไม่เป็นเลยค่ะเพราะสามีทำให้ตลอด
โอ้โห ไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกกันเล่นทำไม
ฮัลโหลซุปตาร์ศุกร์นี้ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.